ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมกะมีงัว อ่าโค้ง เข่าขุนแล้วก็มีงัวรุ่นๆมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านครับงัวทางช่องนี้ อ่าบริการ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรนะครับแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทาง ถ้านอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรแล้วพ่อแม่พี่น้องอยากนำไปเลี้ยงไปขุนผมก็รับจัดส่งให้ทั่วประเทศครับ แต่ว่าก็ต้องซอยค่าน้ำมูกน้ำมันผมเด้อครับถ้าเกินเกินจากผมส่งฟรีแล้ว ค่าน้ำมูกน้ำมันนี่ก็ตามแต่ตกลงกันได้ทั้งสองฝ่ายเด้อครับพี่น้องครับ บ่ได้ว่าเอาบักใดบักนั้นเอาสมมุติสมควรพ่อเติมน้ำมันไปหากันฮอด เราก็ย่างครับพี่น้องครับก่อนสิโทรมาซื้อท่านก็ต้องปรึกษากันภายในครอบครัว เห็นดีด้วยกัน จังสื่อนะครับพี่น้องครับจะโทษเหรียญโทษตัวโทษตมกันครับพี่น้องครับ เบอร์โทรศัพท์กับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด หรือพี่น้องอยากเดินทางมารับเองมาชมตัวจริงก็ยังที่ผมนำเรียนทุกๆคลิปจับ จี พี เอส มายังที่ทำการอบตบ้านฝางเลยครับ คอกงัวก็อยู่บ่ห่างจากที่ทำการอบตอยู่กลางตรงไหนตรงหน้า มาหอดจอดถึงจังไหน ต้องโทรมาทางเขาคอกงัวผมสิบอกทีนึงครับ อ่าบัดนี้หันมาเมืองงัวด้วยครับพี่น้องครับ อ่าชุดที่หนึ่งนี่ขอนำเสนอครับสำหรับ ฟาร์มใดต้องการขุนท่านใดต้องการขุนเป็นงัวแม่จามแม่โค้งแหละครับพี่น้องครับแม่โค้ง อ่า มีอยู่สามโค้งครับมีอยู่สามโค้งเจ็ดร้อย อ่าสามสิบห้าบวกแน่ไปหาร้อยสี่สิบนี่ครับพี่น้องครับ เจ๊แจ๊เนื้อหนังดีเจ๊แจ๊สดสดขุนขึ้นง่ายครับพี่น้องครับ ผมขายยกในราคา สองหมื่น เก้าพันห้าร้อยบาทด้วยครับสามแม่ นี่ครับเฉลี่ยแล้วแม่เราพ่อหมื่นแต่ว่าโค้งสวยโค้งนี่ครับพี่น้องครับนี่ นำเสนอแม่แม่ที่หนึ่งเนี่ย สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทด้วยครับแม่ที่หนึ่งแม่ดำอ่างๆ นี่ครับสูงร้อยสามสิบห้าบวกครับแม่อ่างๆนี่ครับ ลูกก็สิบ่เกินตัวสองตัวสามหรอกครับง่วครับ นี่ครับเขาขุนพอดีครับพี่น้องครับ นี่ได้อ่าง ได้อ่างได้โค้งสด อ่าแม่ที่สอง อ่านี่ครับ นี่กับแม่โค้งกัน ลูกตัวที่สองที่สามเช่นกันครับพี่น้องครับอันนี้ก็ร้อยสามห้าบวก โค้งดีโค้งสดครับพี่น้องครับ อันสีสิวๆนี่มันเป็นสีง่วครับพี่น้องครับกับขวากคนลม นี่นะครับท่านใดหาขุนครับลองพิจารณาเมืองแม่นี่ก็ได้อ้างครับ ผ่านไป แม่ที่สาม อันนี้ กระสูงร้อยสามหาบวกลบสองครับพี่น้องครับแม่นี่แม่นี่เพิ่งได้ลูกมาหนึ่งตัว นี่ครับแม่นี่สีเล่าหน่อยก็มู เล่าหน่อยก็ภาษางัวก็ชิ่งหน่อยก็มูครับชิ่งหน่อยตัวหน่อยก็มู นี่ครับ แต่ว่าได้สดครับพี่น้องได้สด บ่เป็นเสียครับนี่ผมเพิ่งจะผูกเสียก อ่าผ่านไปครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ อ่า วันนี้เมืองชุดที่สอง เป็นชุดตัวเมียสี่ตัวในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท รุ่นอายุอ่า สามสี่เดือนไปหาเจ็ดเดือนนี่ตัวตัวแม่สาวหางขาวนี่เจ็ดเดือนนี่ครับ ตัวนี้ ตัวที่หนึ่ง นี่ตัวที่สองลูกตัวนี้ อ่าถอดขายเลยครับพี่น้องครับ พอดีเอาแม่โค้งเข่าขุนครับ นี่ตัวที่สาม นี่กับลูกตัวนี้แหละครับพี่น้องครับถอดขายลูกให้ครับหมื่นสี่พันห้าร้อย เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งผมผ้ายางมึง นี่เพราะเออ เห็นแม่มันแล้วเห็นพันธุกรรมแล้วครับพี่น้อง นั่นก็แม่นั่นก็แม่แม่นี่ครับนี่ครับพันธุกรรมพันธุกรรมนี่ตัวใหญ่ๆครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทเด้อครับพี่น้องครับ งัวแม่สี่ตัว ไปน้ำกันกับซ่าครับพี่น้องครับ เอางัวปล่อยลวดแล้วครับพี่น้อง อ่านี่ครับตัวแม่สาวแม่หนึ่ง แม่นี่สีมีใส่ดือเทียนหน่อยหนึ่ง ใส่ดือเทียนก็คือใส่ดือหลอดใส่ดือม้วนบ่งามหรอกครับพี่น้องครับใส่ดือบ่แปร ใส่ดือกลมหมดหลอด แต่บ่ได้บ่ได้หลายครับ นี่ครับอันนี้หมื่นสี่พันห้าร้อยได้งัวสี่โตเด้อครับพี่น้องครับงัวแม่สาว นี่ครับ อ่าผ่านไป ชุดสุดท้าย งัวหาโตสองหมื่นบาท ตัวผู้สาม ตัวแม่สอง อ่านะครับคุ้มหาโตนั่นแหละ นี่ผู้ ตัวนี้มันเหลือส้นขวบแล้วครับตัวดำยางนี่ตัวผู้ ตัวแม่สาวนั่นก็ส้นขวบ แล้วก็ตัวผู้ตัวนี้อายุสี่เดือนบวก ตัวแม่ตัวอายุตัวอายุสี่เดือนบวก แล้วก็ตัวผู้อายุหกเดือนบวก นี่ครับสองหมื่นเพียงเพียงเลยครับหาโตนี่ครับพี่น้องครับ จะเรียกกันเอาครับพี่น้องครับ ตั้งตัวกับเป็นงัวหาพันกว่าบาทตั้งตัวกับสี่พันไปตั้งตัวกับสามพันไปแต่ว่า เฉลี่ยกันเอาครับในในจูนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับหาโตนี่ครับสองหมื่น เพียงเพียงเลยครับพี่น้อง อ่าฝากไว้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ